ก่อนที่เราจะเริ่มต้น เข้าสู่การทำสมาธิร่วมกัน ขอให้คุณรับรู้ว่า บทนำไกด์สมาธินี้ ถูกออกแบบขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือ ที่ช่วยให้คุณ เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณที่แท้จริงของตัวเอง ในระดับลึกที่สุด เพื่อปลดปล่อยสิ่งกีดขวางภายในใจ ฟื้นฟูพลังชีวิต และสร้างความสงบ ความชัดเจน และสติปัญญา ที่จะนำทางคุณ สู่การตื่นรู้ นี่คือการเดินทางภายใน ที่สำคัญ สำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณ และการใช้ชีวิต อย่างมีความหมาย เราจะเริ่มเข้าสู่การทำสมาธิร่วมกัน ให้คุณค่อยๆหลับตาลง อย่างนุ่มนวล ปล่อยวางความคิด ความกังวล และความตึงเครียด ที่อาจมีอยู่ในร่างกาย และจิตใจ หายใจเข้า ลึก เต็มปอด และปล่อยให้ลมหายใจ ค่อยๆออกมาอย่างช้าๆ เบา สบาย ผ่อนคลาย ปลดปล่อย ทุกสิ่ง ที่ไม่เป็นประโยชน์ และไม่จำเป็น ออกไป ให้ตัวคุณ ได้พักผ่อน และเปิดรับ พลังงานใหม่ ที่จะเข้ามา ให้จิตใจของคุณ จดจ่อ อยู่กับลมหายใจ หายใจเข้า พลังงานบริสุทธิ์ ไหล เข้าสู่ตัวคุณ หายใจออก ปลดปล่อย ความเหนื่อยล้า และความกังวล ทั้งหมด ออกไป คุณรู้สึก ผ่อนคลาย เบา สบาย และปลดปล่อย ทุกพันธนาการ ตอนนี้ ขอให้คุณ ตั้งจิต ให้ลึก ที่สุด ในใจนะคะ ด้วยความจริงแท้ในตัวคุณเอง ว่าคุณกำลังเปิดประตูสู่การเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณเปิดรับพลังจักรวาลสูงสุดที่ไหลผ่านทุกสิ่งทุกอย่างในขณะนี้จินตนาการเห็นแสงสีขาวบริสุทธิ์อบอุ่นและทรงพลังแสงสีขาวบริสุทธิ์นั้นกำลังส่องแสงสว่างเหนือบริเวณศีรษะของคุณแสงนั้นค่อยๆไหลซึมผ่านเข้าสู่หัวใจของคุณ เติมเต็ม ทุกซอก ทุกมุม แห่งจิตวิญญาณของคุณ ด้วยพลังงานแห่งความรัก ความสงบ และสติปัญญา ให้แสงนั้น ชำระล้าง ทุกความกลัว ความโกรธ ความไม่แน่นอน หรือเงามืดใดๆ ที่อยู่ภายใน ให้แสงนั้น ฟื้นฟู พลังชีวิตของคุณ และเติมเต็ม ด้วยความรู้สึก ที่เป็นหนึ่งเดียว กับจักรวาล ในขณะนี้ ให้ใจของคุณนั้น ได้เปิดกว้าง รับฟังเสียง พลังแห่งความเงียบ เสียงที่ไม่ได้พูด แต่เป็นการรับรู้ ที่ลึกซึ้ง เปิดใจ รับข้อความ จากแหล่งพลังงานสูงสุด ข้อความ แห่งความรัก การเติบโต และการนำทาง อะไร ที่ปรากฏขึ้น ในใจคุณ ณ ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นภาพ ความรู้สึก หรือเสียง ให้คุณรับรู้ โดยไม่ตัดสิน เพียงแค่ รับ และปล่อย ให้มันผ่านไป อย่างอิสระ ขอให้คุณ ได้ขอบคุณ พลังงาน ที่มอบการเชื่อมต่อนี้ ให้คุณนึกภาพ แสงสีขาวนั้น ค่อยๆ หายไป จางไป อย่างสง่างาม เหลือทิ้งไว้ เพียงความรู้สึก ที่สงบ และความมั่นคง ที่เกิดขึ้น อยู่ในใจของคุณ ให้คุณ ค่อยๆ กลับสู่ การรับรู้ ที่ร่างกาย รู้สึก ถึงร่างกายของคุณ เคลื่อนไหวมือ และเท้า อย่างช้าๆ และเมื่อคุณพร้อม ค่อยๆเปิดตาขึ้น ด้วยความนุ่มนวล พร้อมรับความสดชื่น และพลังใหม่ ที่เปล่งประกายอยู่ในตัวคุณ ขอให้คุณ เก็บรักษา การเชื่อมต่อนี้ไว้ในใจ จำสภาวะนี้เอาไว้ เพื่อเป็นแสงนำทาง ในทุกย่างก้าว ของชีวิต ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาทำสมาธิร่วมกันในวันนี้ ขอบคุณค่ะ